ซึมซาบใจชน ผู้คนสรรเสริญยกขึ้น กระด้างถือดี ไม่มีจำเริญ น่ารักเหลือเกิน พนมมือขึ้น อ่อนน้อมถ่อมตัว ถ้าดีก็อีกรอบหนึ่ง อ่อนน้อมถ่อมกาย จิตใจสุภาพ ซึมซาบใจชน ผู้คนสรรเสริญ กระด้างถือดี ไม่มีจำเริญ น่ารักเหลือเกิน อ่อนน้อมถ่อมตัว เออเก่ง